กวินเดินเข้าห้องเรียนพร้อมกับอุปกรณ์สาธิตวิชาเรียนในวันนี้ นักศึกษาทุกคนมองอย่างสนใจ โดยเฉพาะแพท ที่ดูจะมีความสนใจ แต่ก็แฝงไปด้วยความประหม่า วันนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการป้องกันการตั้งครรภ์กันนะครับ และครูมีอุปกรณ์สาธิตมาด้วย กวินประกาศพลางวางอุปกรณ์ลงบนโต๊ะ นักศึกษาทุกคนเข้ามาดูอย่างตั้งใจ พอกวินสอนทฤษฎีเสร็จแล้วนั้น กวินก็เริ่มสาธิตแล้วก็ให้ทุกคนมาทดลอง เนื้อหาในบทเรียนวันนี้นั้น คือการใช้ถุงยางอย่างถูกวิธี เป็นหนึ่งในเนื้อหาวิชาเพศศึกษานั่นเอง แล้วกวินก็ให้ทุกคนมาลองสวมถุงยางกับอุปกรณ์ที่กวินนำมาด้วย ทุกคนดูจะทำได้ดี ยกเว้นแพทที่ยืนนิ่งมือไม้สั่นด้วยความเขินอาย ลองดูเลยไม่ต้องอาย กวินพูดขึ้นเบาๆ พร้อมกับส่งยิ้มให้กำลังใจ หนูว่า หนูยังไม่กล้าค่ะ แพทตอบเสียงเบา พร้อมกับก้มหน้าหลบ กวินพยักหน้าไม่ได้เร่งเร้าอะไร จนกระทั่งหมดเวลาเรียน ทุกคนทยอยกลับบ้าน เหลือเพียงแพทที่ยังคงอยู่ และในตอนนั้นฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก แพทยืนหลบฝนอยู่หน้าห้องเรียน ร่างกายเปียกโชกเพราะลืมเอาเสื้อกันฝนมา เธอถอนหายใจเบาๆ ก่อนจะตัดสินใจเดินเข้าไปในห้องเรียน เพื่อรอให้ฝนซาก่อน ในห้องเรียนนั้น ยังมีอุปกรณ์ที่กวินนำมาวางอยู่บนโต๊ะ แพทมองไปรอบๆ เห็นว่าไม่มีใครอยู่ เธอจึงค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ แล้วหยิบอุปกรณ์ขึ้นมาทดลองแบบที่กวินสอนดู แพท เสียงของกวินดังขึ้น ทำให้เธอสะดุ้งแล้วรีบวางอุปกรณ์ลง อาจารย์ หนู แพทพูดไม่ออกด้วยความเขินอาย กวินมองเธอด้วยสายตาอ่อนโยน ไม่เป็นไร ไม่มีใครอยู่แล้ว ไม่ต้องอายหรอก ลองได้ลองได้ แพทยืนลังเล แต่สุดท้ายก็ลองจับอุปกรณ์มาอีกครั้ง แม้ว่าจะแอบหน้าแดงไปด้วยความเขินอาย แต่เธอก็ทำได้ดี เคยเห็นของจริงไหม กวินถาม แพทจึงส่ายหน้าแล้วตอบกลับมาว่า หนูยังไม่เคยนะคะ แพทเองเป็นคนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่พอสมควรอยู่แล้ว และไม่เคยมีแฟนมาก่อน จึงไม่กล้าแสดงออกในเรื่องพวกนี้ เมื่อเห็นว่าแพทเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้น กวินจึงสอนเนื้อหาที่ลึกซึ้งให้เธอเพิ่มเติม แพทตั้งใจฟังและจดจำทุกอย่างที่กวินอธิบาย กวินมองแพทขณะเสื้อผ้าสีขาวเปียก จึงทำให้ชุดแนบเข้าไปกับลำตัว และเห็นเสื้อที่ใส่ไว้ในด้านในอย่างชัดเจน ว่าเป็นสีดำ พอเห็นว่าฝนซาจนหยุดแล้ว ทั้งคู่จึงแยกย้ายกันกลับบ้าน หลังจากวันนั้น แพทกับกวินก็สนิทกันมากขึ้น มีอะไรแพทก็จะโทรปรึกษากวิน บางครั้งแพทก็ไปหากวินที่ห้องพัก เพื่อให้เขาสอนและติวงานให้ อาจารย์คะ วันนี้ช่วยอธิบายเรื่องนี้ให้หนูเข้าใจหน่อยได้ไหมคะ แพทถามพร้อมกับยื่นชีทเรียนให้ ไหนดูสิ เรื่องอะไร กวินตอบอย่างใจดี ความสนิทสนมของทั้งสองไม่ได้รอดพ้นสายตาของคนรอบข้าง หลายคนเริ่มซุบซิบนินทาว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นดูแปลกๆและไม่เหมาะสม อาจารย์กับนักศึกษาแบบนี้มันไม่แปลกไปหน่อยเหรอ ใครบางคนกระซิบขึ้น แพท เราโดนนินทาอยู่รู้ไหม กวินถามเมื่อได้ยินข่าวลือ รู้ค่ะ แต่มันไม่สำคัญหรอกค่ะ เราไม่ได้ทำอะไรผิดนี่คะ แพทยิ้มบางๆ แพทตอบแบบไม่ได้สนใจอะไร และอีกอย่าง แพทก็กำลังจะเรียนจบด้วย เธอคิดว่าพอแยกย้ายแล้ว ต่างคนก็ต้องต่างไปเรียนกันที่ใหม่ จึงไม่ต้องสนใจอะไรอยู่แล้ว ทั้งสองก็ยังคงสนิทกันเหมือนเดิม กวินก็เริ่มรู้สึกบางอย่างที่มากกว่าความเป็นครูกับศิษย์ ในวันหนึ่ง ขณะที่ทั้งคู่ทานข้าวกันเสร็จ กวินจึงพูดขึ้นว่า แพท แพทมีแฟนไหม กวินถามด้วยเสียงจริงจัง แพทมองหน้าเขาก่อนจะยิ้มออกมา ถ้าหนูมีแฟน หนูจะมาหาอาจารย์ได้ตลอดแบบนี้หรือเปล่าล่ะ แพทตอบพร้อมกับยิ้ม จะเป็นไรไหม กวินถามแต่อ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง อาจารย์คะ หนูขอคบหาดูใจอาจารย์ได้ไหมคะ แพทถามด้วยสายตาจริงจัง กวินนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนที่แพทจะหันมายิ้มให้ แล้วเดินกลับออกไป กวินคิดอยู่ทั้งคืนว่าสิ่งที่แพทพูดนั้นพูดจริงหรือพูดเล่นเพราะเมื่อครู่นั้นกวินเองกำลังจะถามคำนี้อยู่พอดี คืนนั้นกวินนอนคิดถึงคำของแพท เขาชั่งใจระหว่างสถานะครูกับความรู้สึกที่แท้จริง จนกระทั่งรุ่งเช้าเขาตัดสินใจโทรหาแพท แพท คืนนี้ไปเที่ยวงานเทศกาลกันไหมครับ กวินถาม ไปค่ะแพทตอบเสียงใสด้วยความตื่นเต้น ในงานเทศกาลทั้งสองเดินเล่นกันอย่างสนุกสนาน จนกระทั่งขึ้นไปนั่งบนชิงช้าสวรรค์ ตอนที่กระเช้าหยุดอยู่บนจุดสูงสุดนั้นกวินหันไปจับมือแพท แพท เราลองคบกันดูไหม กวินถามด้วยน้ำเสียงอบอุ่น แพทยิ้มกว้าง หนูบอกอาจารย์ไปแล้วนี่คะเมื่อวานนี้ แล้วทั้งคู่ก็สบตากันพร้อมกับจับมือกันไว้แน่น หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้คบหาดูใจกัน แม้จะมีเสียงนินทาจนกระทั่งแพทเรียนจบและไปเรียนต่อ แต่กวินเองก็ได้ย้ายมาสอนที่วิทยาลัยในเมืองด้วย ทั้งคู่จึงได้เจอกันอยู่ตลอดเพราะแพทเองก็เรียนอยู่ในเมือง กวินที่ไม่มั่นใจเลยว่าแพทเจอสิ่งใหม่ๆคนใหม่ๆจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ หรืออยากตีตัวออกห่างหรือไม่ วันหนึ่งแพทขอไปเที่ยวกับเพื่อนที่ผับ แต่เมื่อเธอเมา ก็มีผู้ชายพยายามจะลวนลามเธออยู่หน้าผับ และเพื่อนของเธอนั้นก็โดนไปด้วย ทั้งคู่ถูกคนพวกนั้นพยายามฉุดกระชากพาตัวไปให้ได้ กวินเป็นห่วงจึงลองตามมาดูก็เป็นจังหวะที่กวินได้เห็นเหตุการณ์เข้าพอดี เขาจึงเข้าไปช่วยและต่อยกับคนพวกนั้น พอพวกนั้นเหมือนจะเอาคืนกวินจึงบอกว่าโทรแจ้งตำรวจแล้วเดี๋ยวตำรวจก็มาทำให้คนพวกนั้นต่างพากันหนีไป กวินพาแพทกลับมาที่บ้านและเช็ดตัวให้เธอ เธอก็จำเหตุการณ์ได้ทุกอย่าง ยิ่งรู้สึกประทับใจในความรักที่กวินได้มอบให้ ในขณะที่กวินกำลังเช็ดตัวนั้น จู่ๆแพทก็เอามือมาจับที่มือของกวิน แล้วลุกขึ้นมานั่งกอดกวินนั่น แต่สิ่งที่กวินไม่ได้ตั้งตัวเลย จู่ๆแพทก็เข้ามาจูบที่ปากของกวิน กวินที่ทำอะไรไม่ถูก แต่ก็ปล่อยความรู้สึกออกไปปะทะเช่นเดียวกัน ทั้งคู่นั่งจูบกันอยู่บนที่นอนพร้อมกับโอบกอดกันแน่น จากนั้นกวินก็ได้ค่อยๆเลื่อนมือมาลูบด้านหลังของแพทอย่างนิ่มนวล ไม่นานทั้งคู่ก็ได้สัมผัสกับความรักที่ต่างฝ่ายต่างมอบให้แก่กันและกันอย่างสุดแสนจะฟิน โดยไม่มีอะไรอยู่ในร่างกายเลยแม้แต่ชิ้นเดียว กวินเพิ่งได้เห็นเป็นครั้งแรก ว่าแพทมีผิวที่ขาวมาก นิ่มและสวยงามเอามากๆเพราะที่ผ่านมานั้นทั้งคู่ยังไม่เคยแลกประสบการณ์ความรักอันลึกซึ้งให้กันและกันเลยสักครั้ง อย่างมากก็แค่จับมือ ความรู้สึกของกวินและแพทในตอนนี้ต่างเหมือนกับว่ากำลังได้รับความรักอย่างเต็มอิ่มจนจุกไปหมด ไม่นานทั้งคู่ก็สุขสมเพราะความรักแตกกระจายออกมาอย่างท่วมท้น จนทำให้ทั้งคู่เองนั้นเหมือนกำลังล่องลอยอยู่ในอวกาศแห่งความรักอย่างไม่เคยรู้สึก ทั้งคู่ได้มอบรสชาติแห่งความรักให้กันและกันอยู่หลายรอบจนเช้า และตั้งแต่คืนนั้นมาทำให้แพทเองนั้นรู้สึกรักกวินมากขึ้นเพราะกวินดูอ่อนโยนและก็ปกป้องตนเองได้ ทั้งคู่คบกันอยู่นานจนแพทเรียนจบ กวินจึงขอเธอแต่งงาน แล้วทั้งคู่ก็ไปใช้ชีวิตคู่ด้วยกันอย่างไม่ต้องมีฐานะหรือหน้าที่ตำแหน่งอะไรมาขวางกั้นไม่ว่าจะเป็นด้านอายุหรือสังคมก็ตาม